สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Maymeso channel นะคะ วันนี้ค่ะ เรามาอยู่กันที่วัดเขาวงนั่นเองนะคะ อยู่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่นะคะ ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาขึ้นไปด้านบนนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ด้านบนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางขึ้นไปบนเขานะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะมีวานรยักษ์หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แม่ไม่ขึ้นไปเหรอจ๊ะ ไป โอ้ดีเว้ยมีคนนำทางว่ะ ไปขึ้นไป ขึ้นไป ดีเว้ยมีไกด์นี่ที่นี่มีไกด์เราเหนื่อย โห มีไกด์ขึ้นไปลูกขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ เหนื่อย เฮ้ยมีแต่ลิงนะ สุดยอด ขึ้นไป แม่ ไกด์อาจจะแยกเขี้ยวเลยบ้างขึ้นไป อ๋อ ไม่ได้มากวนเด้อ ไปขึ้นไป โอ้พัดลมเยอะ สุดยอด นี่บรรยากาศเขายามเย็นนะคะ เราขึ้นมา กันก็เวลาประมาณ บ่าย 3นะคะ จะ4 โมงแล้วค่ะ ก็จะถึงข้างบนแล้วนะคะ โอ้ยเหนื่อยสุดค่ะ โอ้ โอ้ข้างบนมีลิงเยอะเลยนะคะ โอ้ ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ มีลิงนะคะ อยู่นี่ นี่นะคะ คือด้านบนเขานะคะ นี่ค่ะ มีลิงเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนหน้างานไม่ค่อยมีลิงเท่าไหร่นะคะ นี่เป็นรอยพระพุทธบาทนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมทางด้านนู้นกันเลยค่ะ
เอาเมย์เร็วเร็วเมย์ตัวนี้เร็ว เร็ว
ชืบนี่ค่ะ
ไปไปไป
ระวังขั้นอุ้ย
มันเยี่ยวแตก
เหยียบ
เฮ้ย ไม่ได้กลัวหรอกแต่กลัว ไปวัดหลวงพ่อได้มองไม่เห็นว่าคนแก่เลย
โอ้นะ ชื่อเต็มเลย นี่นะคะ คือบริเวณวิวด้านบนนะคะ นี่นะคะ นี่ สำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ขอจบคลิปการท่องเที่ยววัดเขาวงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Maymeso channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ